Kick.
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC เมรี่เทยฮามาแล้วนะ มาแล้วเมื่อนี้ วันนี้ จะมา อัปเดตแล้วก็ จะพาไปชมทั่ว ดูห้องใหม่ของเมรี่ ห้องใหม่เป็นอย่างคือได้เฮ็ดห้องใหม่ทำห้องใหม่เพราะอะไรเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวก็จะพาไปชมห้อง เดี๋ยวก็จะบอกจะกล่าวพี่น้องก็เป็นอย่างเมรี่ ทำไมเมลี่ถึงทำห้องใหม่ ประเด็นที่เมลี่เฮ็ดห้องใหม่มีเงินบ่บ่ได้มีพี่น้อง มีหน่อยแต่ว่าเราก็ค่อยๆเฮ็ดไป ที่เมลี่อยากเฮ็ดห้องใหม่ ก็คือ อยากเอาไว้ถ่ายคลิป ประเด็นหลักๆเลยคือเมลี่อยากเอาไว้ถ่ายคลิปและก็ไลฟ์สดนะพี่น้องอุ้ยน้ำบ่ทันได้อาบแล้วนี่อย่าว่ากันเด้อคันอืออยู่อีเดี๋ยวจักหน่อยไกลๆอยากถ่ายให้เบิ่งเพราะว่าอยากถ่ายให้ดูตั้งแต่เช้านะพี่น้องก่อนนั้น สร้างเพิ่นสิมาแล้วก็เดี๋ยวก็จะถ่ายบรรยากาศถ่ายให้เบิ่งว่าทำสีเฮ็ดสีหยังพี่น้องเดี๋ยวจังถ่ายไปเบิ่งเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งนี่ล่ะแล้วก็จะมาบอกมากล่าวก่อนว่า ทำห้องใหม่เพราะอีหยังจั่งซี้นะเมลี่เฮ็ดห้องใหม่เฮ็ดห้องใหม่เพื่อยามหมู่มาเวลาเพื่อนเมลี่มาเพื่อนเมลี่จะเยอะพี่น้องมากะสิมาฮอดกะบ่ต้องเข้ามาในเรือนกะไปนั่งเล่นอยู่ห้องด้านนอกเลยย่างเข้ามาในบริเวณบ้านกะย่างเข้าไปในห้องเมลี่เลยจั่งซี้นะพี่น้องเอาไว้ต้อนรับเพื่อนสาวบ่อยากมานอนลงนอนเล่นแล้วก็ประเด็นหลักๆกะเอาไว้ถ่ายคลิปไลฟ์สดถ่ายคลิปกงคลิปกินเวลาเมลี่บ่ได้ออกไปถ่ายคลิปข้างนอกอิหยังซี้เนาะมันก็จะได้แบบ feel บรรยากาศห้องแบบ สวยงามทาสีห้องอุ้ยสีใดพี่น้องค่ะไปเบิ่งเด้อกระเบื้องกับสีนี่กะ ว่างโทนสีไว้ประมาณแบบสีเย็นๆสีอย่าลืมสีฟ้าเวลาหิวประมาณนี้นะพี่น้อง ก็อยากให้พี่น้องเบิ่งเอาไปอันอยากเฮ็ดแบบว่านี่แหละความฝันของเมลี่คือแบบบนความฝันเราคล้ายๆว่า ความตั้งใจ ตั้งแต่เปิดช่อง YouTube มาว่า เมลี่ก็คิดว่าเมลี่อยากได้ห้องใหม่สักห้องหนึ่งเอาไว้ถ้าถ่ายคลิปไลฟ์สดกับพี่น้องอย่างประมาณนี้ล่ะพี่น้องนั่นล่ะ ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเมลี่จะพาย่างไปเบิ่ง ห้องใหม่นะพี่น้องไปะลุกตามเมลี่มา มามาพี่น้องมาบัดนี้จะพาไปดูห้องใหม่ อาจสิหกแหน่จักหน่อย หกแหน่เดี๋ยวเพราะสร้างประเทศหยังบ่ทันได้แล้วนะพี่น้องเพิ่นกำลังอันนี้อยู่ มื้อนี้เพิ่นสิไปหญ้าแนวห้องน้ำก่อนเพราะอันปูพื้นห้องน้ำพร้อมหกแหน่เด้อจักหน่อยเด้อ นี่ สีใหม่นะจ๊ะ เมรี่ทาสีฟ้าฟ้าเข้มนะพี่น้อง ฟ้าเข้มแต่ว่าทาสีในห้องนั้นเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่ปูกระเบื้องกระเบื้องก็จะเป็นสีนี่ สวยปะคะบอกว่าสวยว่าสวย เมรี่ อยากได้ห้องสีฟ้าก็เลยแบบ เคยว่าอย่างนั้นหากระเบื้องก็เลยหากระเบื้องว่าที่แรกว่าจะเอาสีชมพูชมพูไล่นี่แหละ บ้านนี้ ขึ้นไปขึ้นมาก็เลยว่าเอา เห็นกระเบื้องไล่นี่ก็เลยเบื่อว่าว่ามากเพื่อมันเป็นโทนสีแบบอันนี้แน่กะ มันก็เลยดูสบายตา ได้บ่พี่น้องได้บ่ อย่าลืมสีฟ้าเวลาหิวพี่น้องมันจะมืดๆแน่จังหน่อยเด้อ นี่เนี่ยห้องนี่ก็ได้ประมาณ 50% แล้ว40 50 ถึง 60% แล้วมื้อนี้เพิ่นจะไปยาแนวห้องน้ำยาแนวอันนี้ห้องน้ำ ชึบได้บ่ได้บ่ กระเบื้องก็จะเป็นสีนี้วันนี้ช่างก็จะมา ประหยาแนวแล้วก็ปูกระเบื้องในห้องนี้ แล้วก็เหลือทาสีด้านนอก ทาสีผนังด้านนอกพี่น้อง ลองนี่อันนี้ก็จะเป็นผนังด้านนอกอันนี้ห้องใหม่ ปึ๊บปึ๊บ บ้านไม่รีก็จะหกๆนะเด้อ ก็จะเป็นประมาณนี้ ชึบอันนี้ก็จะด้านนอกมือนี้ก็จะเพิ่นก็จะมาทาสีไม่รีจะไปซื้อสีให้เพิ่นอีกงบเบิดแบบหลายแล้วพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็จะเป็นห้อง ไม่รีโดยตรงห้องนี้ อันนี้ทำห้องใหม่ ชึบชึบ บ้านก็จะนี่แหละพี่น้องงบหน่อยเฮาก็เฮ็ดไปตามหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เงินบ่ได้หลายอย่าเครียดเพื่อหยังอย่าเครียดเพื่อ เวลาหมู่มา เวลาเพื่อ FC อยากมาสิเนาะก็แบบเข้ามานอนลงนอนเล่นมันอย่างไม่หนีได้บ่เทื่อหมู่มาหมู่ไม่ริก็แฮ่งหลายบ่เทื่อหมู่มาปุ๊บ ก็บ่ต้องเข้าไปในเรือนกับนี่ห้องต้อนรับโดยตรงเลยแล้วก็จุด ประเด็นหลักที่แม่ลี่อยากเฮ็ดห้องนี้ก็คือ เวลาแม่ลี่อยากถ่ายคลิปอยากไลฟ์สดหรือว่า อีหยังจังซี่นะพี่น้องเมลี่ก็จะแบบคล้ายๆว่าทำเป็นสตูเบาๆเฮ็ดเป็นสตูเฮ็ดเป็นห้องสตูนะพี่น้อง จะได้บรรยากาศสวยๆจะได้ห้องสวยๆให้พี่น้องเพิ่นแบบ ได้ชมได้หยังแบบสบายตานะพี่น้อง พอได้ปะคะไอ้กะตีฟ้าตีหยังท่าสีฟ้าสีหยังเรียบร้อยแล้วพวกไฟกะเก๋ๆบ้านนี้ไม่เล็กอ่ะ บ่ได้ย้ายมาบ่ได้ย้ายว่าจะบ่ย้ายมาอยู่ห้องบ่จะบ่เอาห้องนี้นอนโดยตรงอาจจะเป็นแบบ เอาห้องมาไว้จะไปเป็นสตูแล้วก็ห้องว่าแบบหมู่มาแล้วก็มานั่งเล่นนอนเล่นหยังอยู่พี่น่ะนะพี่น้องกว้างอยู่เด้ กว้างใหญ่อยู่นะ ใหญ่กว่าห้องเมลี่นอนอยู่ นั่นแหละพี่น้อง วันนี้เรา จะทาสีเพิ่นสิเฮ็ดทาสีด้านนอก แล้วก็ปูกระเบื้องแล้วก็เพิ่นจะ ย่าอันยาแนวกระเบื้องห้องน้ำ บ่ทันแล้วแล้วก็อาจจะแล้วนี่แล้วก็เมลี่ก็จะเก็บของ หั่นล่ะช่วงนี้มันยากยากแหน่จักหน่อยอะพี่น้องยาก ยากแล้วก็ช่วงบางหันก็พอดี ยากกัน อันนี้ไป อันนี่ลุยโอเพ่นคลับ เนี่ยนะพี่น้องเทิงยากนี่ลุยโอเพ่นคลับแล้วก็ยากเฮ็ดห้องก็เลยเป็นเมื่อยๆเนี่ยช่วงนี้เมื่อยกลับมาจากอันโน่นก่อนไปแข่งบัลเล่ต์ไม่ดีกะ บ่ต้องไปซื้อของซื้อหยังให้เพิ่นก่อนน่ะนะส่งให้ช่างหยังนำช่างแล้วก็กลับมาแม่ลี่ก็ต้องมาเก็บของเมี้ยนของในห้องในเรือนแล้วพอดี ในห้องนอนเก่าแม่ลี่นั่น ตีฝ้าพร้อม บ้านนี้ของเต็มอยู่หมู่บ้านกลับมานี่เมื่อยเก็บของมันเมี้ยนห้องเมี้ยนหยังแล้วห้องก็แล้วบัด หลับตั้งแต่บ่าย 3จนฮอด2 ทุ่มพี่น้องหมู่บ้านนี่เมื่อยแรง สีโทนสีได้ไหมได้ไหมได้อยู่นะพี่น้องนี่ล่ะ ก็อยากให้พี่น้องเป็นกำลังจงกำลังใจให้เมลี่เด้อพี่น้องเด้อ เมลี่ก็จะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปให้เพื่อพี่น้องแบบมานั่งไลฟ์ส่งไลฟ์สด อันให้พี่น้องเบิ่งมานั่งไลฟ์สดถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง มันจั่งได้วิวสวยๆได้อันนี้ความคิดของเมลี่แบบว่าแบบเอ้ยแบบความฝันของเมลี่แบบบ่ความฝันดอกความคิด ที่ตั้งแต่เมลี่เฮ็ดคลิปมาตั้งแต่เมลี่ สร้างช่อง YouTube มาความฝันของเมลี่ก็แบบ ฉันอยากมีห้องทำสตูกับบ่แม่นว่าสตูใหญ่สตูหยังคือบ่แม่นว่าห้องสตูดอกห้องไว้ถ่ายคลิป ถ่ายคลิปกินถ่ายคลิปไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งอะนะพี่น้องความฝันเล็กๆของเมลี่เทยฮามาแล้วพี่น้องเอิ้นว่าเป็นความฝันซะแบบว่าเฮาก็จะแบบ เฮาก็บ่แม่นคนมีเงินมีหยังนะพี่น้อง มีปุ๊บเฮาก็อยากเฮ็ด มีหน่อยเฮาก็อยากเฮ็ดเฮาก็เฮ็ดมีหน่อยเฮ็ดไปตามหน่อยอันนี้ก็ว่าบ่แม่นว่ามีเงินเด้คือได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮาก็เก็บเล็กผสมน้อยพี่น้อง ก็เลยได้ห้องเล็กๆห้องน่ารักเล็กๆไว้ถ้าไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งไว้ถ้านั่งไลฟ์สดไว้ถ้าอิหยังล่ะพี่น้อง หั่นล่ะ พอได้อยู่เนาะ อันนี้ก็จะเป็นประตูหน้าต่างเล็กๆ จ้าป้า
เยี่ยมเลยพวกไป
ไปล่าวไปล่าว
ชื่อไปใส่
ไปเล่าอ่ะ ก็ให้ไปเราไปยังไงเล่า กูว่าว่ามันก็ไปเล่านะ
ไล่สด
ว่าถ่ายไปอย่างนี้ อันนี้คือว่ากำลังปลูกกระเบื้องครับลุง
เออ
กำลังปลูกกระเบื้องเฮ็ดกระเบื้องทั้งในห้องก่อนพี่น้องเบิ่งสีเบิ่งนี่ก่อน ก็จะประมาณนี้ มื้อนี้แล้วบ่พ่อเวียวปลูกกระเบื้อง
แล้วสิเรียกพระเจ้าคุณไปเรียก
กระเบื้องในห้องอะเนาะน่าจะแล้วมันบ่มื้อนี้
เรียกคิดว่าดิ
คิดว่าเต สีกระเบื้องกับสีห้องเป็นจั่งใดคะพี่น้องเบิ่งให้แหน่ พอได้บ่ สวยเด้เนาะ ก็จะประมาณนี้ นั่นแหละพี่น้องห้องใหม่เมลี่เป็นจั่งใดสีสวยบ่พี่น้องคอมเมนต์ได้นะคะ สีกระเบื้องสีกระเบื้องแล้วก็สีผนังเป็นจั่งใด เลิศบ่อย่าลืมสีฟ้าเวลาหิวนะคะพี่น้องฮั่นล่ะสวยงามบ่แต่ว่าอาจจะหกๆในเด้อพี่น้องเพราะว่าตอนนี้ช่างเพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่อีกมื้อนี้กับมื้ออื่นอาจจะแล้วอีกประมาณ2มื้อน่าจะแล้วแล้วพี่น้อง เมื่อยเพราะว่าช่วงนี้ก็เมื่อยเมื่อยเรื่องไปตีบัลเล่ต์แล้วก็มาเก็บ เก็บโฮเก็บเฮือนแล้วก็ต้องไปซื้อของมาให้ช่าง support ช่างอิหยังซี้พี่น้องแต่ว่าก็ช่วงนี้ก็ อาจจะห่างหายนิดหน่อยเพราะว่าทำห้องอะล่ะพี่น้องอย่าลืมสีฟ้าเวลาหิวเพิ่นว่า อาจจะแบบเสียงอาจจะแตกๆแต่เป็นชายหนุ่มนิดนึงนะมื้อนี้เนาะบ่ยังบ่ได้ฟื้นคัก ร่างกายเราอ่อนแอเป็นสาวเฒ่าบ่จักพี่น้องฮันละก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับเมลี่ด้วยนะพี่น้องเนาะป่วยบ่พี่น้องน่าจะไปป่วยแหน่จักหน่อยก็อย่ามันเถอะอยากให้พี่น้องเห็นแบบเรียวๆเมลี่ก็จะเป็นประมาณนี้ถ้าเวลาอยู่บ้านนี่ล่ะมื้อนี้บ่ได้ไปไสอยู่บ้านก็สิ ดูแลช่างดูแลอิหยังเพิ่นจังซี้ล่ะพี่น้องเบิ่งห้องเบิ่งเรือนเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดฮอดไสแล้วจังซี้นะพี่น้อง นั่นล่ะก็มาบอกมากล่าวส่ำนี่ล่ะเดี๋ยวคลิปหน้าถ้าเบิ่ง ตอนที่ห้องเสร็จว่ามันจะเป็นยังไงเสร็จเรียบร้อยมันจะสวยหรือว่ามันจะออกมายังไงนะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเมลี่ด้วยพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้กับเมลี่ในเด้อซ้ำนี่แหละพี่น้องขอบคุณค่ะ
Kick.